ครบเองไปฮัลโหลไออาตู้เป็นไงบ้าง
ยกอยู่ไหนพี่ยก
ตอนนี้ผมอยู่ไอ้นี่ผมอยู่อะไรวะหลังสอนอหลังสอนอกำลังตามโคบไอ้หลุยอยู่ตัวไม่มีบูเนี่ย
เออเอาเอาพี่ยกมานั่งกับผมได้ปะ
ได้อยู่ไหนอ่ะ
หายละพี่พี่ยกเอาเอาไอ้ตัวไอ้หลุยเอาศพศพอยู่เองใช่ปะ
ไม่ไม่ไอ้ศพไอ้ไอ้หลุยเอาศพไปแล้วศพศพไปแล้วสองศพตอนนี้อาตู้มีศพไหม
แต่ผมผมผมใกล้หายแล้วพี่ยก
งั้นเล่นเล่นไปก่อนได้ไหมล่ะไหวปะล่ะ
ไหวไม่มีอะไรเลยพี่
เออโอเคโอเคมีอะไรก็เรียกเดี๋ยวตาม
ขึ้น ลมหมดเลยแล้วเมื่อกี้เรียกเบลล่างอ่ะ
กูเสียวพวกมันเข้าเมืองมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ว่าอะไรนะกูบอกเลย
ไม่โดนเหรอ
โดนไอ้เหี้ยชิบหายเขามาชุบข้างหลังไงฮอนมากูบอกแล้วเอ้ยไอในคุกอะแลนมึงเตรียมตัวเลยนะเว้ยกูดูทรงแล้วน่าจะโดนจับเยอะอะเพราะ
บอบอบอในเรียเบลมันต้องเอาไป reset โรงพยาบาล
ใช่เหรอไม่เกี่ยวเหรอ
เกี่ยว
ตู้มีอะไรเรียกผมนะตู้
ได้ครับได้ครับผมผมใกล้หายแล้วไอ้หลุย
ครับพี่
ถ้าของพี่หายเราเองเอาเอาเคสพี่ไม่ไม่มีบูมให้พี่ได้ปะ
ได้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 
อ่ะ
พี่ยกช่วยเราปะหรือไม่มีใครช่วยเรา
พี่ยกอยู่ไหนพี่ยก
จำเตรียมข้าวให้ผมสักสักหนึ่งหนึ่งอันได้ปะถ้าผมหายแล้วอะผมขอข้าวสักจานหนึ่งผมอยากได้ข้าวจาน
ไปเลยครับเลย อะไรนะ มีมีแป๊บนึง
พี่ยกอยู่ไหนพี่ยกผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
ตีสองกว่ากว่า
เราเราอุ้มมานานแล้วนะพี่สองสองเคสเนี่ย
อืม
ตู้อยู่ไหนตู้
โรงพยาบาลในเมืองอะนะ
อยู่ฝั่งซ้ายพี่นอกเมือง
แต่ประมาณยี่สิบนาที
เดี๋ยวผมขี่ออกไปไอ้หลุยไหวใช่ป่ะหลุย
ไหวไหวไหว
หาตู้ก่อนอ่ะตู้ระหว่างระหว่างระหว่างข้าวหมดกันนะหมดอ่ะกับมันหมดใครหมดก่อนกันใครตายก่อนกัน
แต่เออก่อนแล้วผมจะไปเอาศพจากหลุยทัน
เอองั้นงั้นผมไปเอาข้าวไปให้นะงั้นเล่นไปเลยนะงั้นนะ
ได้ได้ครับพี่
ผมโค้ไปหลุยนะในเลเบลอะหายหมดกูบอกเลยดูทรงแล้วนี่เงียบกิ๊บแล้วหลุยตอนเนี้ย
อะไรนะ
ไหนครับอยู่ไหน
อยู่กลางอยู่นอกเมืองพี่ตู้อยู่ไหนพี่ตู้
อยู่นอกเมือง
เออ
ฮะติดคุกอ่ะดูดิติดคุกหมดเลยนะ
จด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 หาสิบเก้า
หายหนึ่ง
ใครใครหายอ่ะ
ไอคิมหายไอคิมหาย
ไอ้ไอ้ไอ้คิมไงพี่
ที่มีสวิตช์เบสอะ
เอาศพศพไปหลุยใช่ไหม
เอา หายสองหายสองเอ้า
สวยสวยสวิตช์เบสหายใช่ปะ
ไปหนึ่งอ่ะศพหลุดมือไปหนึ่งอ่ะ
หายแล้วดิ
ของใครหลุดของใครหลุด
เออเออหนึ่งกับศพ
หายแล้ว
หายไปหนึ่งอ่ะไม่ไม่หายไม่หาย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเออไปแล้วปะ crash ไปแล้วปะ
ไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งแต่ศพหลุดมือ
มันหลุดหรือมัน crash เดี๋ยวกูเช็คห้อง crash ก่อน
แจ้ง ticket ดิ
เดี๋ยวเช็คห้อง crash ก่อน
ขอตู้เอ๋ยยังอ่ะ
ไม่ไม่น่าน่าจะตามตามของหลุยเป็น
ได้ได้ได้
ไม่แคสไม่แคสพี่กด ticket
ไอ้หลุย
ไม่ crash ไม่ไม่ไม่ crash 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 ศพหลุดศพหลุดศพหลุด
เออไปหนึ่ง
ไม่ตอนตอนนี้ขี่ไปทางไหนมึงขี่ไปทางไหน
โอ้ผมอยู่ไอ้นี่กันร้านริมไอ้ธนาคารริมเลไอ้
ใครถือพี่ถือพี่ถือใช่ปะ
น่าจะพี่น่าจะไม่รู้ว่าน่าจะพี่เออหลุดมือไปหนึ่งอ่ะไม่รู้หลุดไปไหนน่ะ
ยกหลุยแจ้ง
ตามตูดมึงไง
แจ้งนายกไปแจ้งนายกไป
จำมาแล้วพี่จำมาแล้ว
ไอ้หลุดแจ้งยังหลุดแจ้งยัง
พี่ออกไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหลุยจะขี่ตามตูดไป
หลุดแจ้งดิ
ต้องไปเอามึกออกจากคุก
ใช่
ขอขอไปเอามึกออกจากคุกแบบ
ไปเลยไปเลยไปเลยขี่ไปทางไหนแล้วนะหลุยตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมอยู่นี่เลยพี่โยกงานร้านนอกเมืองไม่ใช่ธนาคารเนี่ยผมหาศพอยู่ผมหลุดแถวๆเนี้ย
ธนาคารนอกเมืองธนาคารทะเลทรายเหรอ
ใช่
ขี่ตามไปโอ้ยสิบสองบูเลยว่ะไอ้เหี้ย
คนนี้สองบูเหรอ
อาวุธหายไงโง่ไงพี่
อาวุธหายเว้ยอาวุธหายสวิตช์เบสหายเว้ยเหี้ย
หายจริงอ่ะ
ใจว่ะไอ้ควาย
ไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่หายไม่หายมันมีสองบู
ไม้มันหายหลุย
เออหายพี่หายเสือ
หายยากคนนี้หายยากบอกเลย
โง่โง่ไม่พกบู
เออสุดยอด
หายแล้วไง DMH รุ่นใหญ่ที่เวทหายเนี่ย
คนนี้รุ่นใหญ่นะ
มันน่าจะลืมเอ้ยไอฮัลโหลโลมโลมเลเวลเป็นไงบ้างโลม
ผมไม่ไปเลเวลพี่ผมอยู่คุกหาไอ้เหี้ยนี่ไม่เจอแล้ว
หาไปหาไปแล้วเล่น
นายกนายกยังไม่ตอบไหนเฮีย
มันถ่ายรูป
ตำรวจมันเซ็ตกันได้แล้วมั้งเนี่ย
มั่วมันมั่วมันจะไม่ออกไอหมออ่ะมันเหลี่ยมไอเนี้ย
เฮ้ยแต่มันหายากจัดเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
อันนี้ง่ายสุดเลยนะไปดักรอในสอนอในเมือง
ไอหลุยกูเห็นฮอไปไปนี่แล้วหลุยน่าจะไปเดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวกูไปดูโรงพยาบาลทะเลทรายนะ
นี่ถ้
รอเทคสอบได้ปะ
เอาปืนสี่ดักสอนอในเมืองอะจบเลยพี่
ไปสอนอในเมืองตอนนี้มึงอยู่ไหนอ่ะ
ออกมาแล้วพี่ผมออก
ticket ไปแล้วใช่ไหม
เฮียเหมือนตามหาอากาศอะตอนแรกเจอ
ช่วย ticket อีกคนนึงพี่ขอยังไม่ตอบ
อะไรนะ
ช่วย ticket ช่วย ticket ไปอีกคนนึงพี่ขอยังไม่ตอบ
ไอ้หลุยมึงแย่งนายกยังหลุย
แจ้งไปแล้วแจ้งไปแล้ว
ยัง
แจ้งละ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 
ไหนกันอ่ะผมออกคุกเอ้ยเพิ่งออก
เอามาหนีเอามาหนี
ไอ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ล่างให้พี่
ศพหลุดครับ
ได้ได้ได้
กำลังไปพี่
ได้จบหรือได้ปล้นเขาไหม
ไม่ได้ไม่ได้จบไม่รู้อะครับ ไม่น่าได้ปล้น
ไม่น่าได้ปล้น
หลุดพร้อมหลุดเมื่อกี้เลยอะ
อยู่ตรงนี้
หลุดเมื่อสองนาทีที่แล้วอะครับหลุดพร้อมคนชื่อคิมอะ
แล้วศพศพนั้นใครเป็นเป็นคนฆ่าครับ
โอ้ผมจำไม่ได้แต่ผมเป็นคนอุ้มครับ
ไม่ได้ครับ คือคนชื่อคิมเอ๋อไปปุ๊บแล้วก็อีกคนนั้นก็หายศพหายไปเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยฟังนะ DMH เข้ามาแล้วนะ DMH เข้ามาแล้วนะเลเวลล่าง
เพราะอย่าง ผมจะหาตัวยากเลยครับ
ว่าเราถามค่ะฮะฮัลโหลไอศพไอศพอีกคนนึงใครเป็นคนห่อพี่เมิร์ฟห่อใช่ปะเมิร์ฟห่อครับสเมิร์ฟห่อสเมิร์ฟห่อสเมิร์ฟห่อครับคนที่สเมิร์ฟ
ศพศพหอมันมีคนคนคนหนึ่ง cast นะ ที่ที่อยู่ตรงคุกอะ
แคปไปตอนไหนครับแคปไปตอนไหน
เมื่อกี้นี้เลย
ถูกละถูกถูกถูกละถูกละเคสแจ้งแล้วครับโอเคครับ
เคยแจ้งแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับผมครับผมครับ
เคเอ้ย
พี่ยกพี่ยกตกลงตกลง
พี่เมิร์กพี่เมิร์ก
ที่มันมามันมา
มาชัวร์ปะ
ชัวร์มาช่วยไกอาบอกมาชัวร์เลเวลล่างเลยแล้วเพื่อน
เลเวลล่างสี่คันเห็นสี่คันนะ
หายหมดเลย
สี่คันนะ
กูไม่หมดจะทนละกูอยู่
เอ้ยกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปใหญ่เป็นไงอะ
กรุ๊ปใหญ่อยู่โรงพยาบาลหมดเลยพี่
โอ้โห
ไปดูก่อนนะผมไปสเกลก่อนนะ
ไม่ถ้ายกไปอยู่โรงพยาบาลมันไอ้ได้
เข้าถูกจังหวะชิบหาย อยู่กรุ๊ปใหญ่อยู่อยู่โรงพยาบาลนี่มาถึงว่าไงว่ามาถึงยังไง
เมืองครับคือโดนตีกับไปกับตลอพี่แพ้
ดักแชทบอกเพื่อนก่อนไหมว่ามันมาแล้วนะดีมเฮดอะ
เออ
ดักแชทบอกเพื่อนก่อนไหม
มันมาแน่ใช่ไหมหรือไม่มาก่อนพี่เอาให้ชัวร์
มา
ไม่รู้อะ
สี่คันสี่คันดาวใช้ไปก่อนเดี๋ยวพี่บอกให้พี่บอกพี่พี่ขอพี่ดาวใช้พิมพ์นะ
ไปโรงพยาบาลพี่ผมกำลังไปโรงพยาบาล
เข้ามาถูกจังหวะซะด้วย